สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัว Bolt Connection อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว Shear Tension นะครับ ก็จะเป็นจุดต่อที่รับแรงร่วมกันระหว่างแรงเฉือนแล้วก็แรงดึงนะครับ ก็อาจจะเกิดขึ้นในกรณีที่เป็น bracing ต่างๆนะครับ ก็ที่เราจะใช้เป็นตัว T นะครับ ก็คือใช้ wire flange เนี่ยมาตัดเป็นรูปตัว T แล้วก็มายึดติดอยู่กับปีกของตัวเสานะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวให้ตัว bracing เนี่ยมายึดอย่างเช่นตัวที่ 2 ที่พูดไปก็คือตัว angle มายึดนะมันก็จะใช้ต่อเนื่องกัน ดังนั้นผมก็จะทำเป็นแยกๆแบบนี้นะครับ เอามาลองดูกัน พอเราคลิกเข้าไปเนี่ย นะครับ คราวนี้เราก็ จะ ในส่วนแรกก็จะคล้ายๆกันก็คือเราก็จะให้ใส่ข้อมูลของคุณสมบัติวัสดุนะครับ แล้วก็เลือกชนิดสลักเกลียวนะครับ เลือกขนาดของสลักเกลียวนะครับ ชนิดนี้ก็เลือกได้นะครับ ตั้งแต่ A307 A325 NX N นี่ก็คือ include ก็คือเกลียวอยู่ในระนาบเฉือนนะครับ X นี่ก็คือ exclude เกลียวอยู่นอกระนาบเฉือนนะครับ ดังนั้นข้อมูลที่ใส่ต่อมาจะมีเยอะหน่อยก็คือเรื่องของแรงนะครับ ก็จะมี แรงที่มากระทำนะครับ P ว่ากี่ตันนะครับ แล้วก็มุมเอียง ที่จะทำมุม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นระยะห่างต่างๆ ก็จะมี 2 ทิศทางก็คือ SX แล้วก็ SY นะครับ อันนี้ก็ ต้อง ไม่ให้เกินไม่ให้น้อยกว่า 3 เท่าของขนาดของสลักเกลียวนะครับ แล้วก็มีระยะขอบ อันนี้ผมก็กรอกไว้ให้ดูแล้วท่านจะได้ไม่งง เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นช่องว่างๆ บางทีผู้ใช้งานอาจจะ งงไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี ผมก็เลยใส่ให้เป็นตัวอย่าง อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่ผมทำประจำนะครับ แล้วก็ความหนานะครับของปีกแล้วก็ของเอว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชิ้นส่วนของ wire flange ที่เราเอามาตัดเป็นรูปตัว T ใช่ไหมครับแล้วก็หามา แล้วเราก็เพิ่มลดจำนวนสลักเกลียวได้นะครับอย่างเดี๋ยวเราลองทำให้ดูนะครับ อย่างนี้ผมเซตไว้ 30 กับ 4 แล้วก็ รายการคำนวณก็ไม่ยาวมากเท่าไหร่ครับ มีแค่นี้ก็คือเราก็จะเช็คออกมาว่า หน่วยแรงเฉือนเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เช็คกับหน่วยแรงเฉือน ก็คือเราต้องแตกแรงก่อนนะครับ แล้วก็เช็คกับหน่วยแรงเฉือนของสลักเกลียวดูก่อนว่าผ่านหรือเปล่านะครับ ต่อมาก็มาคำนวณหน่วยแรงดึงที่เกิดขึ้น นะครับ แล้วก็มาเช็คกับสูตร combine นะครับ เป็น interaction formula ดูว่า หน่วยแรงดึงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิน จากไอ้หน่วยแรงดึงที่ยอมให้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เกินก็ผ่านนะครับมีประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับสมมติ เราลองลดดูนะเหลือ3มันก็จะใช่ไหมก็ยังผ่านใช่ไหม งั้นเราก็ลองปรับดูได้นะครับเพิ่มลดขนาดต่างๆ2ก็ยังผ่านเอ๊ะแล้ว1ได้ไหม ดูสิ ผมก็ไม่ได้แล้วนะ <laughs> มันจะเริ่มไม่ค่อยดีนะครับผมก็เลยจำกัดไว้ที่เท่านี้นะครับแต่ถ้าแรงเราเพิ่มขึ้นอย่างเช่นเป็น25อย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะไม่ผ่าน นะครับเราก็อาจจะต้องเพิ่มจำนวนสลักเกลียวหรือว่าเพิ่มขนาดของสลักเกลียวให้ใหญ่ขึ้นอย่างเช่นผมเพิ่มเป็น3นี่ก็เลยผ่าน นะครับ ก็ พอเราคำนวณเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะโหลด save นะครับเก็บบันทึกเก็บไว้ได้หรือว่าโหลดขึ้นมาใช้ตัวที่เรา save เอาไว้นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Report ก็จะเป็น Report หนึ่งหน้าเหมือนเดิมนะครับแบบง่ายๆแบบนี้ แล้วก็มีรูปประกอบนะครับแล้วก็คลิกปุ่ม Print ได้นะครับ แล้วก็สั่ง Print ออกมาเป็น PDF ไฟล์ อันนี้หนึ่งหน้านี่จะง่าย นั้นผมจะพยายามทำอะไรให้ง่ายที่สุดเอาไว้ก่อนนะครับ เราจะไม่ยากโดยที่ไม่จำเป็นนะครับนะเราจะยากเท่าที่จำเป็นนะโดยหลักการแล้วก็จะพยายามให้คนที่ใช้โปรแกรมของผมเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาดูผมอธิบายก็ได้นะครับแต่นี่เรา เผื่อว่าเงาๆอยากเห็นหน้าเห็นตากันก็มานั่งคุยกันได้นะครับโอเคสำหรับ จุดต่อ shear tension ก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้เห็นไหมครับมันง่ายมากที่แค่นี้เราก็จะได้ในการคำนวณแล้วสวัสดีครับ